Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร บ้านไร่สายสมร EP 3 หลังจากที่อัคราวางแผนสร้างสถานการณ์ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนไหมตะวัน แล้วเข้ามาช่วยเพื่อให้ไหมตะวันคิดว่าอัคราจะยอมเจ็บตัวแทนเธอ และขอไหมตะวันแต่งงาน บ้านไร่สายสมร EP 3 อัคราหาเงินสินสอดที่ชลิตเรียก 20 ล้านบาทไม่ได้ เลยคิดแผนที่จะทำให้ได้แต่งงานกับไหมตะวันเร็วขึ้น อัคราจึงแอบใส่ยานอนหลับให้ไหมตะวันกิน เพื่อหวังจะรวบรัด ไหมตะวันจะตกเป็นของอัคราหรือไม่ ต้องตามลุ้นกันใน บ้านไร่สายสมร ในวันพฤหัสบดีที่ 11 มีนาคม ติดตามชมละครบ้านไร่สายสมรได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.